ละครสั้น FC เรื่อง น้องเห็ดพิษผู้นำโชค ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ เอ้ย ตื่นละ ง่วงนอนอะแม่ก็ไม่ปลุกกันเลย แม่แม่ อะไรจ้ะลูก หนูแบบหนูทำไมแม่ไม่ปลุกหนูเลยอะ อ้าวแม่ปลุกนานแล้วทำไมหนูไม่ตื่นล่ะ หรอ ใช่ไปอาบน้ำปะ ก็ได้อะ อาบน้ำก่อน ลาลาลาอาบน้ำก่อน น้ำเสร็จแล้วลาลาลาไปเปลี่ยนชุดดีกว่า เอาชุดไหนดีนะ เอาชุด ชุดนี้ก็เคยใส่ไปแล้ว นี่ละกันสวยดี แม่หนูขอไปฟาร์มได้ไหมอะหนูจะไปดูหมู ไปดูไก่ของหนูว่าไก่มันฟักไข่หรือเปล่า โอเคโอเค ถึงแล้ว ไปถามลุงคนนั้นดีกว่า ว่าไก่เขาฟักไข่หรือยัง ลุง ลุง ใครลุง ฮะ ฉันยังไม่ได้แก่นะ เออขอโทษ <laughs> เออ ไก่หนูออกไข่ยังอะ อ้าว ไก่ตัวผู้เพียบ เอาไม่ได้ออกสักตัวเลย อ๋อ <laughs> หาเมียยังไม่ได้ใช่ไหม <laughs> โอเคแม่เออลุงหนู เฮ้ยลุงอีกแล้ว ขอโทษค่ะ เฮ้ย เอ๊ะนั่นตัวอะไรอะ เอ๊ะเห็ดนี่นาออกไปกินได้ไหมเนี่ยนะกินเหลือเกิน เห็ดน่ากินจัง เอ้ย สวัสดี เอ้ย เห็ดพูดได้ น้องเห็ด เฮ้ย นี่คือเห็ดพิษนี่นะ เอ้ย น้องคือเห็ดพิษไหม เออ หนูไม่ใช่เห็ดพิษหรอก หนูคือเห็ดธรรมดานี่แหละ แต่มีคนชอบเรียกหนูว่าเห็ดพิษ อ๋อเหรอ ถ้างั้น พี่พาน้องกลับบ้านดีกว่านะ แล้วแม่ของพี่จะไม่ขยักขยงหนูหรอ ไม่หรอกนะ มาละ แม่ ตัวอะไรเนี่ยลูก เห็ด เอ๊ะทำไมมันมีหน้าล่ะจ๊ะ น้องเห็ดค่ะ อ๋อจ้ะ พาน้องเขาไปอาบน้ำมาจ้ะลูก ค่ะแม่ ไปอาบน้ำนะน้องเห็ด ตัวสกปรกเลย อาบน้ำนะ กลัวน้ำไหมน้องเห็ด หนูไม่กลัวน้ำเพราะหนูชอบน้ำ รู้ไหมหนูโตได้เพราะอะไร อะไรหรอ เพราะน้ำนี่แหละ หืม หรอ ใช่ โอเคอาบเสร็จแล้วป่ะ ไปเช็ดตัวนะ จ้ะ นอนนะน้องเห็ด ค่ะ เฮ้อลาลาลา แม่ จ๊ะ น้องเห็ดกินอะไรได้บ้างอะแม่ น่าจะเป็น กินแครอทหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันนะสิ คือลองไปทำให้ดีกว่า ไหนดูในตู้เย็นซิว่ามีแครอทไหม เอ๊ะมีอยู่อันนึงนี่ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวขอสับก่อนนะ สับเป็นชิ้นเล็กๆแม่จ๋าจ๊ะ แบบสับให้หน่อยค่ะสับเห็ดเอ๊ะไม่ใช่สับแครอทให้หน่อย โอเคจ้ะแม่รีบหั่นนะจ้าโอ้ยจะรีบไปไหนเนี่ย เฮ้ก็หนูกลัวน้องเห็ดหิวน่ะ จ้าจ้าหนูเป็นคนดีมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวแม่จะเพิ่มค่าขนมให้ ยูฮู แล้วจ้ะ โอเคค่ะน้องเห็ดมากินเร็ว มา ตื่นได้แล้วนะน้องเห็ด กินแครอท อร่อยไหม อร่อย ยำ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  หมดแล้วแล้วกะ โอเคไปกินน้ำนะจ้ะ แม่พี่เติมน้ำให้กินในนี้นะ โอเค กินให้อร่อยนะไปแล้วนะ ค่ะ ลาลาลา ไปดีกว่า ต้องให้พี่คนนี้ได้เงินเพียง นี่ เงินใครเนี่ยเพียบเลย แม่แม่จ๋าแม่ ว่าไงจ๊ะลูก มีเงินใครไม่รู้ค่ะแม่ ไหนพาแม่ไปดูหน่อย โอเคค่ะตามหนูมานะแม่ จ้า เมื่อกี้หนูเห็นเยอะเลยนั้นเนี่ย โหเยอะมากเลยเมื่อกี้โอ้โห เนี่ยแม่ โอ้โห เงินใครเนี่ยลูก หนูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันเยอะมากเลยอ่ะแม่ ไปถามน้องเห็ดดูไหม น้องเห็ดเขาจะรู้เหรอ ลองไปถามดูเผื่อน้องเขาจะรู้นะแม่ โอเคจ้ะโอเค แม่เอ๊ะไม่ใช่น้องเห็ดเห็ด จ๋า เออ นั่นเงินใครอะ อ๋อ เงินพี่ไง หนูเสกให้ เฮ้ย จริงเหรอเนต ใช่ ใช้ให้ดีนะ อย่าทำหายละกัน เออ ซื้ออะไรก็ให้มันจำเป็นหน่อยนะ เฮ้ย ขอบคุณนะ น้องเห็ด รักน้องเห็ดเลยนะเนี่ย ขอบคุณนะน้องเห็ด ไม่เป็นไรจ้ะ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปซื้อน้ำมาเติมให้นะ โอเคค่ะ ไปแม่ ไปซื้อน้ำกัน โอเคจ้ะ รอก่อนนะน้องเห็ด ลาลาลา เฮ้ย ทำไมรถสตาร์ทไม่ติดเลยอะลูก เออเหรอคะแม่ ใช่จ้ะ เฮ้ย รถเสียอีกแล้ว ถ้างั้นก็ไปซื้อน้ำให้น้องเห็ดไม่ได้นะสิ จริงลูก เฮ้อ สงสัยน้องเห็ดก็ต้องกินอิ่มละ เข้าบ้านเถอะลูก โอเคค่ะ ณ วันพรุ่งนี้ ฟิล เอ๊ะเย้เย้ เช้าแล้วเหรอเนี่ย น้องเห็ด ว่าไง เอาแม่ตื่นแล้วเหรอ ใช่จ้ะลูก แม่งงมากเลยรถใครอยู่ข้างหน้าบ้านไม่รู้อ่ะ ไหนอะแม่ นั่นน่ะ เฮ้ยจริงด้วยไปถามน้องเห็ดดีกว่า น้องเห็ด น้องเห็ด อะไรกะ เออรถใครอ่ะ รถของพี่ไงหนูเสกให้ เฮ้ยจริงเหรอ ใช่เห็นรถพี่เสียไม่ใช่เหรอ หนูก็เลยเสกให้ เฮ้ย ขอบคุณคุณมากเลยนะ ไม่เป็นไร ขอบคุณนะน้องเห็ด เธอเป็นคนที่ดีมากเลยนะ ไม่เป็นไร ทำให้ครอบครัวเรามีอย่างอื่นได้ ให้ครอบครัวเราไม่มีกินมีใช้ ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรจ้ะ ขอบคุณละกันนะ โอเค หนูต้องไปอยู่ตรงที่ของหนูแล้วแหละ บายบายนะ ไม่อยากให้น้องเห็ดจากไปเลย บายบายแล้วกันนะ บายบายจ้ะ น้องเห็ดสุดที่รัก บายบาย รักนะ รักเหมือนกันจ้า ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ จุ๊บ บ๊ายบายจ้า